เหมือนกัน
ลิสเนลสวัสดีค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูเคสวันนี้กันนะคะ โอเค เคสแบบนี้เราหาดูยากมากนะคะ นานๆถึงจะมีมาสักทีนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ไม่ต้องตกใจนะอันนี้ไม่ใช่ฝีมือของช่างนะคะนี่ลูกค้าตัดมาเองนะ หลังจากที่ลูกค้าถอดเล็บมาแล้ว2 ครั้งค่ะ ขออนุญาตตัดเล็บนะคะ เป็นหนอง
ทางนี้ก็เล็บอย่างเดียวเหมือนกันใช่ไหม
ข้างนี้เล็บ อยู่ไม่นิ่ง ขอตัดเล็บนะ หนิงใช้เป็นการซูมเข้ามาได้ไหม
อือฮึ
แกเอาสำลีมาไว้ในนี้ให้บอสดิ
ช่วยแอลกอฮอล์เลยค่ะ
ไม่ต้องค่ะ เคลียร์ถังขยะมาให้อีก
ผู้ช่วยพยาบาล
ผู้ช่วย เคสนี้แผลเวอะเราต้องเอาข้างเล็บออกก่อนนะคะ ข้อดีของการเอาข้างเล็บออกก็คือ มันจะไม่ชนแผลนะคะ เพราะว่าแผลเราอักเสบอยู่แล้วนะ อดทนนิดนึงนะคะลูกค้า มีแต่เล็บอะ ยังไม่ทันโดนอะไรเลย เลือดแบบ
เขาอุดมสมบูรณ์
ยังไม่ทันโดนอะไรเลยอะเลือดแล้วอะ
อันนี้ไม่มันไม่ได้น่ากลัวเลยนะมันแค่ว่ามันแผลมันเวอะ
ใช่ ถ้าเลือดมันไม่ไหลทำง่ายมากเลย แล้วก็ไวด้วย แต่งแผลได้ดีด้วย
เพราะว่าข้างเล็บเขาไอ้นั้นหมดแล้ว มันข้างนี้เลือดจะเยอะกว่าข้างนู้น
เยอะมันบวมรอแล้วเห็นไหม
อ่า
โอเคขึ้นแล้วค่ะ ขออนุญาตไล่เลือดนะคะ ปิดไว้ก่อน
ไอ้ที่แบบนี้คือเลือดมัน ค้างไว้เหรอว่าไงนะพี่
ใช่ มันมาอยู่ตรงปลายไง เลือดมันอยู่แถวเนี้ย
อ่าฮะ
เจ็บไหม บีบแบบนี้เจ็บไหม เบาลงแล้วเนาะ อีกขอบีบไล่เลือดออกนิดนึงนะ
เมื่อกี้เหมือนโยนกระเป๋าไปแล้ว
โอเค บีบแบบนี้ได้ก็ผ่านแล้ว ชึบชึบ
บีบจนหัวสั่นนะ
<laughs> หัวช่างใช่ไหม
<laughs>
บีบจนหัวช่างสั่น โอเค หนังเราแตะของลูกค้าไม่ได้ลูกค้าเจ็บ
เตรียมสั่งซีใหม่แล้วนะ
ใคร
<laughs> ขายแต่ซีใหม่ซีใหม่เอ๊ะ
<laughs> โอเค ต่อเลยไหม
ต่อเลยอ่ะ
ถามลูกค้าหรือยัง
อ่า <laughs> เอาความมันของคลิปก่อนนะ
ให้ลูกค้าพักหน่อยไหม ถามลูกค้าโอเคไหม
ลูกค้าจะไปต่อหรือพักก่อนไหม
แป๊บ
พักแป๊บนึง
เจ็บจนชา
อ่ะพักโอเค
เพราะว่าข้างนี้จะเจ็บกว่าข้างนู้นใช่
เช็ค
ไอ้มุมเนี้ยจะเจ็บกว่า ทุกข้าง
อือหือ
มุมนี้ใช่ไหมคะ โอเค
อืม
พอดีเลยถูกมุมเลย
จุดไคลแมน <laughs>
ถูกมุมเลย เดี๋ยวเรามีบริการนวดให้นะคะ <laughs> เอ็นหลังไปเลยค่ะ เอาน้ำไหมน้ำเปล่าไหมไม่เอานะ
เขากลัวคิดตังค์หรือเปล่า
<laughs>
ข้างนู้นทำไมถึงมันจะเจ็บกว่า
จะได้รีแลกซ์ แต่ต้องดูบางทีอ่ะมันดูด้วยตาเปล่ามันไม่รู้มันต้องแบบดูข้างในอีกทีหนึ่งนะ
อือฮะ
บางทีอาจจะทะลุมาถึงตรงนี้แล้วก็ได้
อันนั้นเดี๋ยวหนิงเข้าไปดูแป๊บหนึ่ง มันต้อง
เนี่ยเนื้อแดง
อืม
เนี่ย
อือหือ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
อ่าแสดงว่า
โอเค
น่าจะทะลุนะ
มา เคสนี้ช่างงัดจนหัวสั่นเหมือนกัน
อืม
เล็บหนา
เห็นเมื่อกี้ข้างนู้นตวัด
เล็บหนา เนี่ย ข้างเนี้ยแกน่าจะเจ็บแน่นอนเพราะว่ามันเป็นหมูแดง
หมูแดง
นี่ไงเห็นไหมมันหมูแดงออกมาแล้วเนี่ย
หมูแดงหมูแดง
ชึบแตะนิดนึงน่าจะเลือดหมูแดงตรงนี้
อ๋อหมูแดง
หิวเลย สู้สู้
หนิงใช่ หมายถึงหนิงใช่
สู้สู้ <laughs> มาให้กำลังใจกันหน่อยเร็ว
หนิงเกะกะไหมนี่ ครับครับ ขวดสีเขียวที่เป็นโบอ่ะที่เมื่อก่อนมันตั้งอยู่ตรงนี้
เอาละนะ
เป็นโบ
โอเคไหมคะ
เดี๋ยวหนิง
เลือดพุ่งรอเลยเห็นไหม โอเคไหมคะ
ได้กินจริงๆไหม
เลือดอีกแล้ว ช่างจะตกเก้าอี้แล้ว ชิ้นใหญ่อยู่นี่ ชิ้นใหญ่อยู่เห็นไหม
อ่าฮะ
ชิ้นใหญ่เลย
มาแล้วนะ บอสปิดไว้แล้วอย่าให้ดู
เว้ย ผู้ชายไหนแท้
เลือดลูกค้าเยอะมากนะดูก่อน
มีข้าวเหนียวไหมเนาะ
ซกเล็กอะ
อืม
ไม่ซกเล็กและซกเลือด
สู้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 
เดี๋ยวพัก
ชิ้นนี้ออกโล่งเลยค่ะสู้สู้
ฉันเป็นใครคิดอะไร งั้นเล็บมันจิ้มเข้าไปตรงที่มันปุดๆไปข้างล่างใช่ไหมคะพี่
ใช่ตรงนี้เขาเรียกว่าแก้มเล็บ
อ่าฮะ
ทีเนี้ยพอเล็บมันยาวมันบานออกมามันก็จะมุดมุดมุดเข้าข้างในอยู่จะอยู่แถวนี้แหละ
อ่า
ลูกค้าเลยเจ็บนิดนึง
อ่าฮะ
ไม่น่า
แต่ถ้าลูกค้าปล่อยไปเรื่อยๆมันอาจจะทิ่มทะลุออกมาใช่ไหม
ใช่ ไม่น่าจะเจ็บนิดหรอกลูกค้าน่าจะเจ็บเยอะเลยแหละ
ร้านเรานักเลงเยอะนะบอส
ไม่ หาเรื่องแต่กับเด็กได้แต่กับคนอื่นไม่ได้
พี่เน็กก็ไม่เว้นนะ
นิดนึงค่ะนิดนึงค่ะนิดนึงค่ะ
อู้ อู้
อุ้ยแล้วออกแล้ว
อืม พูดถึงยังออกง่ายกว่าข้างโน้นนะ
มาดูดิมันแข็งแค่ไหนอะมันปักทะลุพุชเชอร์พี่เลย
มัน ใหญ่มากเลยอะ
แล้วกุชเชอร์พี่ต้องคมแค่ไหนอะ
มันปักเล็บขึ้นมาเลยอะ เช็ครอบหน่อยแล้ว
น่าจะกิน
คิดดูสิ ใหญ่มากเลยอะลูกค้า
ไปถอดเล็บมามัน
ทำอะไรบ้างแล้วอ่ะ
มัน
เวลามันขึ้นมา
อ่า
ดู
ใหม่
ดูดีๆมันเหมือนมันเป็นกระดูกเลยอะมันไม่เหมือนเป็นเล็บเลยอะลูกค้า
อ๋อ อ่าบอสคะบอสเอากระดูกลูกค้าขึ้นมาหรือเปล่า
โอ้
เล็บมันขึ้นมาใหม่แล้วมันไม่เป็นทรงขึ้นมาเลย
ใช่
ไม่ใช่
คือมันมาเป็นคลื่นมา
ไหม
ลูกค้าตัดเป็นฟันปลายอะ
พี่หนิงมันไม่โฟกัสหรือเปล่า
โฟกัสอยู่
ไม่มันไม่เห็นแผลหรือเปล่า
ไม่พี่ดูพี่วินิจฉัยกระดูกไม่ว่ามันเป็นกระดูกหรือว่ามันเป็นเล็บ
อือหือ
บีบอย่างนี้เจ็บอยู่ไหมคะ
เจ็บเพราะพี่บีบ
เจ็บเพราะพี่บีบ
อย่าบีบเลย
<laughs> แต่ว่ามันเบามันเบาบ้างไหม
เบา
ยังมีอะไรทิ่มอยู่ไหม
ไม่ครับโล่งลง
เนี่ย ตรงเนี้ยล่ะ
มันเวอะ
กดลงไป
ยอดรถ
เหมือนมีอะไรว่ะ
เหมือนมีอะไร
มีหนังหรือเปล่า
หนังลูกค้าไม่มีเลย มีแต่เล็บ พี่จับโดนอะไรล่ะ
ตรงไหนตรงไหนคะ
อืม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 
ตรงนี้
เออ
ใช่ไหม
ใช่
พี่จับโดนอะไรวะ
หนังแข็งหรือเปล่า
ไม่
อันนี้มันเหมือนกระดูก
หนังแกไม่ได้แข็งนะ
นี่มันเหมือนกระดูกจังเลยอ่ะ
หนังหนังยุ่ย อ่ะถือว่าบอสเอากระดูกออกมาแล้ว
เออ แป๊บหนึ่งนะคะ ลูกค้าสงสัย นี่ก็ไม่ใช่ ลึกเข้าไปก็ไม่มี ลึกเข้าไปก็ไม่เจอ แล้วมันอะไรตรงเนี้ย
น่าจะเป็นหนัง
ไม่เจ็บใช่ไหม ไม่เจ็บก็ไม่เจ็บ
ยอด
ดีที่ว่า
ไม่เจ็บแต่ว่าผมเจ็บจนชาแล้ว
เจ็บจนชา แต่ว่ามันดีขึ้นใช่ไหมคะ ไม่มีแรงอะไรกดทับโล่งนะ
โล่ง มันรู้สึกเจ็บแต่ว่ามันโล่ง
โล่งก็น่าจะไอตัวที่มันกดทับมันออกมาแล้ว
เจ็บแผล
ลูกค้าเลยรู้สึกว่าโล่งขึ้น แต่ทีนี้ก็น่าจะเป็นการระบมแผล
แต่ว่าหนังปูดเยอะนะเนี่ย
ใช่ เรา
เนื้อปูดเยอะนะ
เอาของแกออกไม่ได้อะแกไม่ ให้เราเอาออก
เออ เลือดเลือดมันมีเลือดอยู่ข้างใน
จับยังเจ็บเลย แกไม่อนุญาตให้เอาออก เราเอาของลูกค้าออกไม่ได้
แม่ลูกค้าใส่ผ้าใบด้วยนะ
ถ้าเรากินยาแก้อักเสบจะยุบไหมคะ
เดี๋ยวมันก็ยุบ
อืม
ต้องใช้เวลานิดนึง แต่ว่าของลูกค้ามันบวมไม่เยอะมาก เดี๋ยวก็ยุบ พี่ขอสำลีอีกหน่อยนึงค่ะ เคลียร์แผลแล้ว
ลูกค้าคะไม่คิดค่าตัดเล็บขบนะคะคิดค่าสำลี
จะเต็มแล้ว
หมดไปครึ่งกระป๋องแล้ว
ตัดเล็บฟรีค่ะ คิดแค่ค่าสำลีค่ะ <laughs> โอเค เห็นไหม มันมีแต่เป็นเนื้อยุ่ยๆแล้วนะคะ อยู่ข้างในนะ เย่เสร็จแล้ว
บอสเราหาซื้อกรอบมาไว้ใส่เล็บขบอัดกรอบไว้ไหม
พี่ว่าเนาะถ้าเคสใหญ่ๆอะเนาะ
ใช่แล้วก็ใส่ไว้ว่าเออเคสนี้เราก็จะออกได้นะ
พูดถึงอัดกรอบพี่นักลืมไอ้นั้นแล้ว
แบบ ทำแบบไอ้นี่เลยอะ
อืม
ของสะสมของโชว์ เล็บขบ
แบบนี้เราก็เคยทำมาแล้วอะไรเนาะ
ไม่ต้องเอาหรอกถ้วยรางวัลน่ะ
เล็บขบใครแบบใหญ่กว่าแต่อันเนี้ยถือว่า
ใหญ่สุดใช่ไหม
พี่ไม่เคยเห็นนะ
อืม
เพราะพี่งงมาก
ไม่ได้ตัดออก
อืม
มันคือ
ไม่ได้พยายามทำ
ทรงเล็บมันไม่ใช่มันไม่ใช่เล็บอะค่ะลูกค้าเนี่ยที่หยีดูอยู่มันเหมือนกระดูกอะนะ ขอ
ฟิตฟิต ฟิตฟิต
ไหน
อ๋อ
เจ็บน้อยกว่ายาชาหมอเยอะ
ยาชาก็จะปวดเนาะ
เจ็บตรงแทงเข็ม
อืม
อ๋อ
แต่พอหลังจากนั้นก็รู้สึกโล่งเนาะ
ก็ไม่ลงนะ
ไม่โล่ง <laughs> ปวดอีกใช่ไหมปวดอีกกี่วันคะถอดเล็บเพราะหยีก็ไม่
ก็เป็นเหมือนเดิมใช่ไหม
อาทิตย์หนึ่งอะ
เคยถอด
เดินไม่ได้อาทิตย์
อ๋อเดินไม่ได้เหรอ
มันบวมปวด
อืม แต่ถ้าอย่างนี้ก็เดินได้ปกติเนาะ
ไม่ใช่ว่าเดินไม่ได้นะพี่แต่ว่า
เดินกระเพกกระเพกไง
ใช่แต่กระเพกหน่อย
ค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันเพราะว่าสงสัยมากเลย
ให้คนในคลิปดูด้วยไหมคะให้ดูไหม
อืม นี่
กินข้าวไม่ลง
ห้ามดูไปกินข้าวไปนะ
พี่ขอเป็น ทิชชู่ชุบแอลกอฮอล์ให้พี่ เดี๋ยวเรามาดูกัน ให้ลูกค้าดูด้วย นี่ เห็นไหมที่หยีบอกว่ามันไม่เหมือนเล็บอ่ะมันดูมันเหมือนเป็นเศษกระดูกสักอย่างอะค่ะ
มันหนา หนา
ใช่ไหมลูกค้าว่าไหมมันเหมือนเป็นเศษกระดูกอะไรสักอย่าง
ๆอืม
ซึ่งความหนามันหนามาก อืม
แต่ที่จริงไม่ใช่กระดูกเป็นเล็บใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะอันเนี้ยคือโคนมันที่ลูกค้าบอกว่าเจ็บอ่ะคือลูกค้าตัดเองใช่ไหมเนี่ยมันยังเป็นรอยฟันปลาอยู่เลย ที่เราตัดแล้วเราออกไม่ได้ทีเนี้ยพอมันเป็นฟันปลาปุ๊บเนี่ยมันก็จะทิ่มลูกค้า ทีเนี้ยหลังจากเนี้ยถ้ามันเริ่มเจ็บเริ่มปวดอะค่ะเริ่มคันๆลูกค้าอย่าตัดเองให้รีบมาที่ร้านทันทีนะคะ โอเคนะ
เล็บมันแข็งมากไหมคะ
ใช่ อ่ะ
ลูกค้าเอากลับบ้านด้วยไหมคะ
ลองจับดูไหม
พี่หนิงอยาก
ไม่เอาลูกค้ากลัว
หนิงก็อยากจับด้วยอ่ะ
แล้วเดี๋ยวเธอล้างมือด้วยนะ
ค่ะ
โอเค
แค่หนิงแค่
ตอนนี้ลูกค้าโล่งแล้วนะ โอเคนะคะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ยังไงฝากร้านด้วยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์
กดไลค์กดแชร์
0910540205 นะคะ มีสาขาเดียวที่ภูเก็ตเท่านั้นนะคะ
กดแม่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหรอ
อ๋อ ไม่ต้องก็ได้ค่ะ
อ๋อ
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
ไม่ต้องกด subscribe มาหาที่เราที่ร้านเลยก็ได้